สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อน้องกาฟิลนะคะ ตอนนี้เรียนอยู่อักษรเอกสเปนปี3เป็นรุ่นน้องพี่เต๋อค่ะ
อ๋อครับ
แล้วพี่เต๋อก็เรียนคณะอักษรเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตอนพี่เต๋อเรียนเอกอะไรคะ
ตอนเรียนที่นี่เรียนเอกภาษาจีนครับ
อ๋อ ตอนนี้ทำเป็น
ทำพวกเขียนบทเขียนหนังสือทำหนัง
อ๋อ
ฮะ
ทำไมถึงเปลี่ยน <laughs> พลิกขนาดนี้
ก็ จริงๆแล้วก่อนจะเอ็นเข้ามหาลัยอ่ะเราก็ลังเลอยู่แล้วละนิเทศหรือว่าอักษรดีอะไรเงี้ยใช่ป่ะปัญหาปวดหัวของเด็กสายศิลป์เลยเรียนนิเทศแล้วกลัวตกงานอะไรอย่างงี้
เหมือนกันเลย <laughs> เหมือนกันใช่
ก็เลยตอนนั้นมันมีแบบพี่เจ้ยอภิชาติพงศ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วไงซึ่งเขา
อ๋อ
เรียนสถาปัตย์แต่เขาไปทำหนัง
อ
แล้วหนังที่มันออกมามันก็แปลกๆเราก็เลยรู้สึกว่า
ืม อืม
ก็อาจจะไม่ต้องเรียนนิเทศก็ได้มั้งก็เรียนอักษรละกัน safe safe แล้วก็เราอาจจะใช้ความรู้อักษรไปทำหนังซึ่งมันอาจจะทำให้เกิดหนังแบบใหม่ๆขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ย
ที่แบบ ใช่ ซึ่งมันก็จริงเนาะแล้วนอกจากแบบว่าที่เรียนในคณะอะค่ะพี่เต๋อได้ทำกิจกรรมอะไร
ก็ได้ทำหลายอย่าง เราว่ามันโชคดีด้วยที่ ชอบหนังชอบหนังสือในพื้นที่ที่แบบไม่ค่อยมีคนทำมากอะสมมติว่าถ้าอยู่นิเทศก็อาจจะเป็นการฉกชิงตีกันทำอะไรเงี้ยแต่ว่าพออยู่ที่นี่มันเต๋อไปเลย
อืม คน อ๋อ
<laughs> อะไรเงี้ยจบก็ได้ฝึกทำบ่อยๆถ้าชอบจริงๆอ่ะมันจะเจียดเวลามาได้น้องก็เหมือนเราอ่ะเราไม่ได้เรียนนิเทศแต่เราก็ยังแบบมีเวลาเราก็จะทำหนังมีเวลาเราก็จะดูหนังเวลาในการสนุกกับเพื่อนมันจะน้อยลงแหละแต่นั่นคือสิ่งที่คุณต้องเลือกไงคือบางทีโรงเรียนก็ลืมสอนวิชาชีวิตเหมือนกัน
ทำปุ๊บอ๋อ อืม อ๋อ อืม
<laughs> มัวแต่สอนวิชาการไงบางอย่างมันจะสำคัญกว่าด้วยซ้ำอ่ะแบบวิชาที่จะได้รู้จักตัวเองถ้าเกิดมันทำให้เด็กชอบจริงๆได้อ่ะต่อให้ชีวิตมัน
อืม
pattern แค่ไหนแล้วว่าเด็กคนนั้นมันจะพยายามซอกแซกของมันเองถ้าเทียบกับเด็กที่มันงงๆแล้วไม่รู้มันก็จะเอาเวลาว่างๆนั้นไป
มันจะมี อืม ทำอะไรงงๆของมัน <laughs>
ก็ไม่รู้เรื่องถ้าเกิดยังงงๆกันอยู่ว่าแบบยังไงดีวะออกมาเจอคนมาฟังมาพูดคุยเราว่ามันเป็นประโยชน์อ่ะไม่ต้องกลัวว่าจะแบบเรามางานนี้แล้วเราจะต้องทิ้งเพื่อนคือไปเรียกเพื่อนมาด้วยกันก็จบมาฟังแล้วก็ไปจะไปเที่ยวต่ออะไรก็ว่าไป
เออ ใช่ใช่ อ๋อ